สนับสนุนโดย Axi Select กองทุนหนึ่งเดียวที่มีใบอนุญาตถูกต้องจาก ASIC และ FCA ให้ทุนสูงสุดถึง 1 ล้านเหรียญ และส่วนแบ่งกำไร 90% เทรดเดอร์ท่านใดที่สนใจสมัครกองทุน Axi Select สามารถดูรายละเอียดและคลิกสมัครได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอ สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่าน อยู่กับช่อง FX2TRADE ในคลิปนี้จะอยู่ในซีรีส์ของ How to Start Axi Select เราก็จะมาดูในส่วนของ Dashboard Target ที่เราจะต้องทำ แล้วก็เรื่องของ Edge Score แล้วก็มีสิ่งที่จะต้องรู้จะได้ไม่ทำพลาด รายละเอียดจะเป็นยังไง พร้อมแล้วไปชมกันภายในคลิปเลยครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะต่อจากตอนที่ 1 ครับ หลังจากที่ผมทำตามเงื่อนไขครบทำ Edge Score ให้ได้ 50 คะแนน และมี Equity หรือว่าเงินฝาก 500 ดอลลาร์ขึ้นไป ก็จะสามารถเข้าร่วม Axi Select ใน Seed Stage ได้สำหรับหน้า Dashboard ก็เข้าได้ 2 ทางครับ เข้าได้ทั้งเมนู Axi Select Go to your Dashboard หรือว่าจะเข้าทางเว็บ Dashboard เลยก็ได้ ซึ่ง User กับอีเมลเนี่ย เราก็จะได้รับมาทางเมลตอนที่เราจอยเข้า Axi Select สำหรับหน้านี้เมื่อเลื่อนลงมาด้านล่าง ก็จะมีรายละเอียดบอกครับ ก็จะมีสิ่งที่เราได้รับก็คือพอร์ตกองทุน 5,000 ดอลลาร์ใน Seed Stage ทีนี้เราจะต้องรักษาเงินทุนขั้นต่ำให้อยู่ที่ 500 ดอลลาร์ครับทำ Edge Score ให้ได้ 50 คะแนน และในส่วนนี้ครับ Profit Target 5%เนี่ย ในส่วนแรกเงินฝากเนี่ย เราจะฝาก 500 หรือว่าจะฝากมากกว่า 500 ก็ได้ แต่ในส่วนของ 5%เนี่ย จะคิดจากยอดเงินกองทุนของ 5,000 ดอลลาร์ครับ 5%ของ 5,000 ดอลลาร์ กับ 5%ของ 500 ดอลลาร์ ในส่วนนี้ก็จะมีความใกล้เคียงครับ อาจจะต่างกันเล็กน้อย ซึ่งในเฟสนี้เราจะต้องเทรดเป็นเวลาทั้งหมด 30 วัน ก็เทรดให้ได้ 20 ไม้ครับ โดยที่เราต้องรักษาดอดาวไม่ให้ต่ำกว่า 10% 10% ก็คิดจาก 5,000 ตรงนี้ครับ 5,000 ถ้าเราลบเกิน 500 ดอลลาร์เมื่อไหร่ ในส่วนนี้จะเรียกว่าโดน equity stop หรือว่าตกดอดาวก็ได้สำหรับในส่วนนี้ก็จะเป็นเฟสที่ 1 ครับ แต่เมื่อเราเข้าเฟสที่ 1 หรือว่า Seed Stage เนี่ย ก็มีสิ่งที่เราจะต้องรู้ในการผ่านไปเฟสต่อไป Incubation ในส่วนนี้ก็คือเฟสที่ 2 ก็ไล่ไปครับ Acceleration เฟสที่ 3 Pro เฟสที่ 4 Pro 500 เฟสที่ 5 และ Pro M เฟสที่ 6 จะได้รับเงินทุนสูงสุดที่ 1 ล้านดอลลาร์ ในแต่ละเฟสเราจะต้องมีเงินทุนขั้นต่ำตามนี้ครับ 1,000 ดอลลาร์ 2,000 ก็ไล่ไปครับถึง 4,000 และสิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวอย่างก็คือ เรื่อง Edge Score ครับสำหรับมือใหม่หรือว่าคนที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญ แต่นี้เป็นปัญหาที่ผมได้เทรดมาระยะหนึ่งแล้ว ผมก็จะแนะนำให้ไปดูใน Axi Select Series ในตอนที่ 4 เรื่องตัวคูณ ในส่วนนี้เป็นสิ่งสำคัญครับ ในการที่เราเติมเงินมากหรือเติมเงินน้อย จะมีผลกับตัวคูณเมื่อเราทำการเทรด กับอีกตอนหนึ่งก็คือเรื่อง Profit Share หรือว่าส่วนแบ่งกำไร ก็จะอยู่ใน Axi Select ในตอนที่ 5 ใน Axi Select Series ก็จะมีทั้งหมด 16 ตอนครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาเทรดเนี่ย ผมก็จะแนะนำให้ดูตั้งแต่ตอนแรกเลยก็ได้ ซึ่งถ้าเรามาดูในตารางนี้ จะมีในส่วนนี้ครับ ตัวคูณในแต่ละเฟสเนี่ยเป็นยังไงเท่าไหร่บ้าง แล้วก็ maximum funding ก็คือเงินกองทุนที่เราจะได้รับในแต่ละเฟส ในส่วนนี้จะคำนวณแตกต่างกันครับ แต่เราจะมาดูในส่วนนี้ก่อน Seed Stage สำหรับใครที่ทำตามเงื่อนไขเงินฝาก 500 ดอลลาร์ Edge Score 50 เราก็จะได้รับพอร์ตกองทุนมา 5,000 ดอลลาร์ ทีนี้มาดูที่ dashboard กันครับ เมื่อเราเข้ามาเนี่ย ตรงนี้ก็จะบอกว่าเงินกองทุนของเรามีทั้งหมด 5,000 ดอลลาร์ ในส่วนนี้ก็คือเวลาที่เราเปิดออเดอร์มา พอร์ตกองทุนก็จะทำการ Copy นะครับ อย่างเช่นเราอาจจะเปิดทอง 0.01 หลอต โดยที่พอร์ตกองทุนเนี่ยจะคิดตัวคูณจากตัวนี้ครับ ถ้าเราเติมมา 500 ก็คิดจากสูตรง่ายๆแบบนี้ครับ เงินกองทุน 5,000 ดอลลาร์ สูงสุดในเฟสที่ 1 ครับ หารเงินที่เรามี 500 ดอลลาร์ ถ้าเราเติม 500 ดอลลาร์ ตัวคูณก็คือ 10 เวลาที่เราเทรด 0.01 พอร์ตกองทุนจะ Copy 0.10 ในตัวอย่างนี้ผมมีตัวคูณที่ 8.4 เพราะว่าผมฝากเงินไปที่ 600 ดอลลาร์ ก็เอา 5,000 มาหาร 600 ก็จะได้ 8.3 ก็อาจจะมีปัดเศษเล็กน้อยครับ ตัวคูณอยู่ที่ 8.4 ซึ่งปกติเวลาที่เราเทรดเราก็เทรดใน MT4 ครับ ก็มาดูตรงที่เมนูเทรดนี่ครับ เราสามารถกดปุ่ม Switch to Allocation Account ได้ ในพอร์ตกองทุนเนี่ย เราไม่สามารถเข้าไปเปิดปิดออเดอร์ได้ เพราะว่าเวลาที่เราเปิดออเดอร์ พอร์ตกองทุนก็จะทำการ Copy ของเราไปโดยอัตโนมัติครับ โดยที่กดปุ่มนี้ ตัวอย่างผมออกออเดอร์ 0.01 โดยที่มีตัวคูณ 8.4 เวลาที่กดปุ่ม Switch to Allocation Account พอร์ตกองทุนก็จะ Copy 0.08 ก็จะมีบอกตรงนี้ครับ มีกำไรขาดทุนเท่าไหร่ โดยที่เงื่อนไขก็คือห้ามติดลบเกิน 500 ดอลลาร์ครับ ก็จะตกดอดาว หรือว่าโดน Equity Stop ทีนี้ก็จะมีเงื่อนไขที่เราต้องทำครับ เทรดให้อยู่ในเฟสนี้ 30 วัน ถ้าใครจะไปเฟสที่ 2 เนี่ย เราจะต้องมีเงินฝาก 1,000 ดอลลาร์ ใครจะเทรดสะสมกำไรไปก็ได้ หรือว่าจะเติมเข้าให้ครบ 1,000 ดอลลาร์ก็ได้ ก็ทำ profit ให้ได้ 5%ครับ 5%ก็คิดจากพอร์ตกองทุน 5,000 ก็คือ ถ้าเราบวก 250 ดอลลาร์เมื่อไหร่ เราก็จะผ่านไปเฟสที่ 2 ก็เทรดให้ครบ 20 ไม้ครับ และในส่วนนี้ครับ Edge Score เนี่ย จากเดิมที่เราเข้า Seed Stage 50 คะแนน แต่ในเฟสที่ 2 เราต้องทำให้ได้ 60 คะแนน เมื่อทำเงื่อนไขครบ เราก็มากดปุ่มนี้ครับ ระยะถัดไป หรือว่าปุ่ม next สำหรับในหน้า Axi Select Dashboard ก็มีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ เราก็สามารถมาปรับได้ที่โปรไฟล์ ทีนี้ช่วงที่ผมเทรดอยู่เนี่ย อยู่ในเดือนสิงหาคม 2567 ทาง Axi ก็จัดโปรโมชั่นตรงนี้ครับ รับส่วนแบ่งกำไร 10%ตั้งแต่เฟส 1 หรือว่า Seed Stage ปกติใน Seed Stage เนี่ย เราจะได้รับส่วนแบ่งกำไรแค่ 0%ครับ ส่วนแบ่งกำไรเราจะเริ่มรับได้ตั้งแต่เฟสที่ 2 ก็รับได้ 40%ครับ มาดูตัวอย่างครับ ผมปิดกำไรไปได้ทั้งหมด 57 ดอลลาร์ ส่วนแบ่งกำไรก็จะขึ้นมาตรงนี้ครับ 5 ดอลลาร์ ก็คิด 10%ในส่วนนี้ก็จะขึ้นบอกครับ แต่ถ้าใครไปเฟส 2 ตรงนี้ก็จะขึ้นเป็น 40%ถ้าเราเทรดได้ 57 ดอลลาร์ เราก็มาคำนวณดูครับ 57 คูณ 40%หรือว่า 0.4 ก็จะได้รับส่วนแบ่งกำไร 22 ดอลลาร์ ก็มาดูเมนูในส่วนต่อมาก็คือ Advanced Stat ในส่วนนี้เราก็มาดูประวัติการเทรดของเราครับ ว่ามี win rate เท่าไหร่ มี loss เท่าไหร่ ก็มี Profit Factor มีจำนวนวันที่เราเทรด ในรายละเอียดก็สามารถเข้ามาดูได้ในเมนูนี้ครับ ในเมนูต่อมา Score หรือว่า Edge Score ก็จะคำนวณจาก 4 ส่วนครับ Skill Risk Consistency แล้วก็ Experience ในส่วนของโปรไฟล์เนี่ย เราก็สามารถมาเปลี่ยนรูป แล้วก็เปลี่ยนชื่อได้ ซึ่งเมื่อเราเปลี่ยนชื่อแล้วก็โปรไฟล์ก็จะขึ้นมาที่เมนู Leaderboard ครับ เดี๋ยวผมจะลองค้นหาชื่อ FX2TRADE ก็จะขึ้นชื่อครับ ก็จะมีชื่อแล้วก็โปรไฟล์อยู่ใน stage ไหน มีสกอร์เท่าไหร่ มี Equity เท่าไหร่ ก็สามารถเข้ามาดูรายละเอียดได้สำหรับเมนูนี้เราก็มาดูคนอื่นครับว่า ตอนนี้ใครอยู่ stage ไหนบ้าง ใครมีสกอร์สูงสุด ก็มากดที่สกอร์ครับ ในส่วนนี้ระบบก็จะทำการซอสจากคะแนนสูงสุด ตอนนี้คะแนนสูงสุดอยู่ที่ 95 คะแนน ก็จะมีชื่อบอกครับว่าใครบ้าง มีคะแนน performance เท่าไหร่ แล้วก็มีอายุบัญชีว่าเทรดไปแล้วเนี่ยกี่วัน หรือเรามากดซอสตรงนี้ครับ stage ก็จะเห็นว่าตอนนี้คนที่อยู่เฟสสูงสุด ก็จะอยู่ระดับ Pro ครับ ในปัจจุบันก็ยังไม่มีคนไปถึงโปร 500 แล้วก็โปร M ครับ ที่ได้เงินทุนสูงสุด 1 ล้านดอลลาร์ ก็สำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นข้อมูลพื้นฐานเบื้องต้นที่เราจะต้องรู้ แล้วก็เตรียมตัวเข้า Seed Stage ทีนี้ก็จะมีข้อแนะนำจากผม จากการเทรดมาเป็นระยะเวลาหนึ่ง ในเฟสแรกเนี่ยถึงแม้ว่า ต้องการเงินขั้นต่ำที่ 500 ดอลลาร์ แต่เราก็สามารถที่จะฝากมากกว่าก็ได้ ก็จะมีข้อแนะนำก็คือ ถ้าเราฝากไปสัก 600 ถึง 1,000 ดอลลาร์เนี่ย อย่างแรกที่เราจะได้ก็คือ ตัวคูณจะลดลงครับ ทีนี้เวลาตัวคูณลดลงเนี่ย เราก็จะคุมดอดาวจากพอร์ตกองทุนได้ง่ายขึ้น ซึ่งถ้าเราคุมดอดาวไม่ดีเนี่ยก็จะมีผลกับ Edge Score ครับ ถึงแม้ว่าเราจะตกดอดาวไปแล้ว ก็คือโดนดอดาวไป 10%เนี่ยออเดอร์ของเราก็ยังไม่โดนปิดนะครับ เราสามารถที่จะถือออเดอร์จนบวกกลับคืนมา แล้วก็ปิดออเดอร์ไปได้ อย่างเช่นตอนแรกเนี่ยเราเติมเงินไป 500 แล้วเราอาจจะโดนดอดาวไปที่ 50 ดอลลาร์ ทีนี้เงินทุนเราอาจจะเหลือ 450 ดอลลาร์ การที่เราจะเข้าร่วมใหม่ ก็คือเราต้องเติมเงินเข้าไป 50 ดอลลาร์ครับ แต่ยอดเงินที่ติดลบไปแล้วเนี่ย ก็จะมีผลกับ Edge Score ถึงแม้ว่าเราจะเติมเงินเข้าไป 50 ดอลลาร์ รวมกับของเดิมที่เราติดลบไปเป็น 500 ดอลลาร์ แต่คะแนน Edge Score จะคิดจากออเดอร์ที่เราเคยเทรดมาทั้งหมด ซึ่งในส่วนนี้เดี๋ยวจะพูดถึงในตอนถัดไปครับ และวิธีคุมรอดาวอีกแบบหนึ่งก็คือ การใช้บัญชีแบบโปรในการเทรด ซึ่งบัญชีแบบโปรเนี่ยจะมีคู่เงินแบบมินิครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะเลือกเพิ่มได้ ตามปกติ Contract Size เนี่ยจะอยู่ที่ 100,000 แต่คู่เงินแบบมินิจะอยู่ที่ 10,000 ตัวอย่างเช่น เราอาจจะออกหลอตที่ 0.01 อันนี้คือหลอตต่ำสุดในโปรแกรม MT4 แต่ถ้าเราเทรดคู่เงินมินิแบบ 0.01 จะเท่ากับเราออกหลอตที่ 0.001 ทีนี้ก็จะทำให้ง่ายในการคุมดอดาว ซึ่งคู่เงินแบบมินิก็จะมีเฉพาะบัญชีโปรครับ แต่ก็จะมีคู่เงินให้เทรดไม่เยอะ แต่ถ้าใครที่เทรดทองคำตัวเดียวเนี่ย ก็สามารถมาเลือกใช้ได้สำหรับในรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ย ผมเคยพูดถึงใน Axi Select Series ในตอนที่ 16 ก็สามารถย้อนกลับไปชมคลิปได้สำหรับข้อแนะนำในการฝากเงินมากกว่าขั้นต่ำเนี่ย ก็จะมีข้อดีตรงนี้ครับ การที่เราจะไปเฟส 2 ต้องการเงินขั้นต่ำที่ 1,000 ดอลลาร์ แต่เราก็สามารถฝากที่ 1,000 ดอลลาร์ตั้งแต่เฟส 1 เลยก็ได้ ถ้าเราเทรดผ่านในเฟสที่ 1 เนี่ย เราก็สามารถเข้าร่วมในเฟสที่ 2 ได้เลย แต่ถ้าเราเทรดผ่านแล้ว เดี๋ยวยอดเงินเราอาจจะมี 550 ดอลลาร์ สิ่งที่เราทำได้ก็คือเทรดสะสมให้ครบ 1,000 กับอีกอย่างหนึ่งคือ ฝากเงินเพิ่มเข้าไปให้ถึง 1,000 ดอลลาร์ ก็จะเข้าร่วมในเฟสที่ 2 ได้ ทีนี้ถ้าใครพร้อมแล้ว ก็สามารถกดสมัครเปิดบัญชีได้ที่ลิงก์ด้านล่างสำหรับในคลิปหน้าจะมีอะไรมาอัปเดต ก็อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ